สระอึ สระอึ เป็นสระเสียงสั้น สระอึ เขียนข้างบนพยัญชนะ กอ อึ กึ ตัวอย่างคำประสมสระอึ อ อึ อึ ตัวอย่างคำประสมสระอึ มีตัวสะกด ดอ อึ งอ ดึง ฝอ อึ กอ ฝึก ตอ อึ กอ ตึก บอ อึ งอ บึง ดอ อึ กอ ดึก ลอ อึ กอ ลึก ผอ อึ งอ ผึง ไม้โท ผึ้ง นอ อึ งอ นึง ไม้เอก นึ่ง นอ อึ กอ นึก